ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าทีมชาติไทยถึงเวลาเปิดตัวลุยยุโรป ตลาดปิด 6 กันยาถึงเวลาเปิดตัวศุภณัฏฐ์ อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเจ้าหนู 20 ปีกองหน้าวรคิดเมืองไทย กำลังจะออกเดินทางสู่ประเทศเบลเยียมเตรียมเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ OS Leuven ทีมในจูบิแลโปลีกลีกสูงสุดของเบลเยียมในอีกไม่กี่วันนี้แล้ว ที่สำคัญโมโนโพกิ้งจะไม่ใส่ชื่อเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์รวมทีมชาติไทยลุยศึกคิงคัพด้วย โดยตลาดนักเตะลีกเบลเยียมจะปิดตัวลงในวันที่ 6 กันยาที่จะถึงนี้ แฟนบอลไทยส่งใจเชียร์ศุภณัฏฐ์กับความท้าทายครั้งใหญ่บนเวทียุโรป ทั้งนี้ลีกใหญ่ยุโรปเตรียมปิดตลาดนักเตะดังนี้ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 กันยาเวลาตี 5 ลาลิก้าสเปน 2 กันยาเวลาตี 5 บุนเดสลีกาเยอรมัน 1 กันยาเวลา 5 ทุ่ม กัลโช่เซเรียอาอิตาลี 2 กันยาเวลาตี 1 ลีกเอิงฝรั่งเศส 2 กันยาเวลาตี 4 ส่วนลีกใหญ่ของเอเชียซาอุดิโปรเฟชชั่นอลลีก ลีกซาอุดิอาระเบีย 7 กันยา 2566 เบนจามินยอมรับฟอร์มเก่าๆเริ่มกลับมาหลังได้เริ่มใหม่กับฉลามชล เบนจามินเจมส์เดวิดดาวเตะฉลามชลเผยตอนนี้เริ่มมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆหลังลงเตะอย่างต่อเนื่องพร้อมตั้งเป้ายังหวังกลับอังกฤษแต่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ซะก่อน มีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแบบสดๆร้อนๆสำหรับเบนจามินเจมส์เดวิดตัวรุกของชลบุรี FC ที่ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องจนกลับมามีผลงานที่ดีอีกครั้ง ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจหลังได้เริ่มใหม่กับทัพฉลามชลในฤดูกาลนี้ ผมคิดว่าฟอร์มของผมเริ่มกลับมาแล้วแต่ก็ยังคงต้องปรับตัวกับสไตล์บอลไทยอยู่แน่นอนว่าผมมั่นใจมากขึ้นเพราะซีซั่นที่แล้วผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็เพิ่งได้กลับมา ทำให้ตอนนี้ฟอร์มของผมเริ่มจะกลับมาแล้ว ผมเชื่อว่าในทีมของเราทุกคนเข้าขากันดีทุกคนเป็นมิตรโค้ชก็มีแท็กติกที่ดี ผมค่อนข้างสนิทกับชานดงอาจเป็นเพราะเราเข้ามาในทีมพร้อมกันส่วนผู้เล่นคนไทยก็เป็นแจ๊บสหรัฐ เป้าหมายของผมตอนนี้คือการกลับไปติดทีมชาติผมไม่ค่อยมองถึงอนาคตไกลๆมากนักผมจะโฟกัสที่เป้าหมายระยะสั้นและค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะ3เกมผมว่าเราต้องรู้จุดที่เราต้องแก้เรามีเวลาในการแก้ไขช่วงพักเบรกเพื่อลุ้น3คะแนนแรกครับ แน่นอนผมเองยังหวังกลับไปเล่นที่อังกฤษอีกครั้งแต่มันต้องค่อยเป็นค่อยไปอันดับแรกก็ต้องพิสูจน์ตัวเองที่นี่ก่อนและค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เบนจามินเดวิดกล่าวปิดท้าย ธีรธร บุญมาทันเผยทีมชาติไทยมีเป้าหมายเดียวคือแชมป์บอลคิงส์คัพ กัปตันอุ้มธีรธร บุญมาทันชี้รายการคิงส์คัพไทยต้องเป็นแชมป์เท่านั้นเพื่อสร้างความมั่นใจและวัดศักยภาพทีมก่อนไปลุยศึกใหญ่อีก2รายการ ส่วนการเข้ามาของมาซาทาดะ อิชิอิเชื่อว่าจะเติมเต็มทีมชาติชุดใหญ่ได้เป็นอย่างดี ความเคลื่อนไหวของทีมชาติชุดใหญ่ภายใต้การคุมทัพของมาโน โพลกิ้งโดยมีมาซาทาดะ อิชิอินั่งประธานเทคนิคและมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีม ที่เตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกคิงคัพครั้งที่ 49 ที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ ล่าสุดธีรธร บุญมาทันออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้ก็ค่อยๆเพิ่มระดับความเข้มข้นของการซ้อมไปทีละนิดวันนี้เป็นวันที่ 3 ของการซ้อม เราได้ผู้เล่นเพิ่มเข้ามาเกือบครบแล้ววันนี้ได้เบนจามินเดวิดเข้ามาต้องเข้ามาดูเข้ามาทำความเข้าใจเทคนิคของโค้ชมาโน่และก็พร้อมเป็นตัวเลือกสำคัญให้กับทีมชาติไทยในรายการ Kings Cup เมื่อถูกถามถึงการที่มีอิชิอิเป็นประธานเทคนิคเจ้าอุ้มกล่าวว่า อิชิอิอาจจะมองภาพรวมอยู่ข้างบนอาจจะแนะนำแท็กติกในสิ่งที่ทีมชาติไทยของเราขาดหายไป อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่มาทำงานร่วมกันผมเชื่อว่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดกับทีมชาติไทย การได้พบกับทีมที่มีแรงเก้งสูงกว่าในครั้งนี้ธีรธรเผยว่า แน่นอนมันเป็นก้าวที่จะสร้างบรรทัดฐานว่าระดับของเราว่าในช่วงเวลานี้เราสามารถสู้กับทีมในระดับเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นคัดบอลโลกเอเชียนคัพในปีหน้าผมว่ารายการนี้เป็นอีกรายการที่เราต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเราดีพอแกร่งพอที่จะสู้กับ2รายการที่จะมาถึงอย่างแรกเลยคือเราต้องโฟกัสในคิงคัพและต้องเป็นแชมป์ให้ได้ สำหรับทีมชาติไทยจะลงสนามในเกมรอบรองชนะเลิศพบกับเลบานอนทีมอันดับ100ของโลกในวันพฤหัสที่7กันยายนนี้เวลา 20:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข32และ AIS Play บอยฉัตรชัยยืนยันพร้อมหนุนในด่านรุ่นน้องโชว์ฝีมือเต็มที่ ฉัตรชัยบุตรพรหมในด่านจอมเก่าทีมไทยชี้สภาพร่างกายพร้อมเต็มที่ในรายการ Kings Cup ส่วนการแย่งตำแหน่งในทีมไม่ซีเรียสอยากให้น้องๆได้รับโอกาสเต็มที่ตัวเองพร้อมสนับสนุนให้มีผู้รักษาประตูฝีมือดีมาประดับทีมชาติ ฉัตรชัยบุตรพรหมในด่านจอมเก่าทีมไทยเดี๋ยวมาเปิดเผยถึงความพร้อมก่อนลุยศึก Kings Cup ตอนนี้ค่อนข้างที่จะพร้อมครับการซ้อมสภาพร่างกายของผู้เล่นพวกเราค่อนข้างพร้อมส่วนการแย่งตำแหน่งในทีมจริงๆแล้วผมว่าใครก็เล่นได้โดยส่วนตัวผมอยากให้น้องๆได้รับโอกาสแต่ผมไม่รู้สถานการณ์เป็นยังไงอยากเห็นประตูหน้าใหม่ขึ้นมามีโอกาสได้เล่นแล้วควรที่จะมีมือหนึ่งยาวๆส่วนผมพร้อมจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสนับสนุนได้หมดเลย ส่วนรายของจิรวัฒน์วังทพันธ์ผู้รักษาประตูดาวรุ่งอนาคตไกลที่ก้าวมาติดทีมชาติไทยครั้งแรก หลักๆผมให้ความเป็นกันเองเป็นรุ่นพี่ที่คอยแนะนำข้อดีข้อด้อยคอยแนะนำให้น้องรู้สึกว่าเป็นกันเองให้เขาโชว์ให้เต็มที่ครับ สุดท้ายเจ้าบอยยังมองถึงความแข็งแกร่งของเลบานอนว่า ผมไม่ได้มองว่าแนวรุกหรือแนวรับเป็นพิเศษเลบานอนเป็นทีมที่ดีมาก ส่วนเราทำให้เราพร้อมที่สุดอยากให้เล่นให้สนุกส่วนชัยชนะสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเราเองก็เตรียมทีมที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ด้วยและรายการนี้เองเราเองก็อยากเอาชนะเลบานอนด้วยครับ มาดามแป้งมอบเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดทิติพันธ์ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำถือเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์มิดฟิลด์พลังไดนาโมหลังอายุครบ 30 ในวันที่ 1 กันยาพร้อมอวยพรให้ประสบความสำเร็จในอาชีพค้าแข้งและช่วยให้ช้างศึกพิชิตถ้วยคิงคัพ 2023 หลังจากมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเดินทางให้กำลังใจบรรดาขุนพลลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่กำลังเตรียมความพร้อมก่อนทำศึก Kings Cup ครั้งที่ 49 ช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยในวันศุกร์ที่ 1 กันยาตรงกับวันคล้ายวันเกิดของทิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่มีอายุครบ 30 ปีพอดี ทำให้มาดามแป้งจัดการเซอร์ไพรส์ถือเค้กมามอบให้กับกองกลางชาวจังหวัดสุพรรณก่อนอวยพรให้ประสบความสำเร็จในชีวิตคิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนาสำเร็จบนเส้นทางอาชีพฟุตบอลและพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงส์คัพหนนี้ให้ได้ สำหรับทิติพันธ์พ่วงจันทร์เกิดเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2536 เป็นลูกชายของพระรถพ่วงจันทร์อดีตตำนานนักฟุตบอลทีมชาติไทย ซึ่งเจ้านิวผ่านประสบการณ์ค้าแข้งมาอย่างโชกโชนโดยเฉพาะกับการย้ายไปเล่นกับอุอิตะทรินิตะในศึกเจลีกญี่ปุ่นเมื่อปี 2019 นอกจากนี้ในนามทีมชาติชุดใหญ่เจ้านิวก้าวมาติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2013 ยุคของโค้ชซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองปัจจุบันลงเล่นไปแล้ว 51 นัดซัดไป 6 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ ทีมชาติจีนเรียก 8 แข้งเซี่ยงไฮ้พอร์ตเตะฟีฟ่าเดย์ จีนภายใต้การคุมทัพของอเล็กซานดรา ยานโควิชกุนซือชาวเซอร์เบียประกาศเรียก 24 นักเตะรายงานตัวลงอุ่นเครื่องในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนกันยาจำนวน 2 เกมเพื่อเตรียมทีมลุยศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย โดยจีนมีโปรแกรมอุ่นเครื่องฟีฟ่า 2 แมตช์ โดยแมตช์กับทีมชาติมาเลเซียในวันที่ 9 กันยาและพบกับซีเรีย 12 กันยาที่เมืองเฉิงตูประเทศจีน ซึ่งแม้อเล็กซานดรา ยานโควิชจะมีโอกาสเข้าชมเกมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ AFC Champions League ในนัดที่เซี่ยงไฮ้พอร์ตเปิดบ้านพ่ายกับ BG ปทุมยูไนเต็ดของไทย 2-3 แต่ก็ยังเชื่อมั่นนักเตะจากสโมสรแห่งนี้ และเรียกติดทีมชาติถึง 8 ราย มากที่สุดของทีมชาติจีนชุดนี้ โดย 8 นักเตะเซี่ยงไฮ้พอร์ตทีมชาติจีนฟีฟ่าเดย์กันยายนประกอบไปด้วยยานจุนหลังผู้รักษาประตู ฉางหลิงเป่ง หวังเฉินเหา ไทอัสบราวนิง เหวยซิน หลี่ซุย สู้ซินและอูเล่ย อย่างไรก็ตามทีมชาติจีนชุดนี้ยังมีนักเตะที่น่าจับตามองอย่างเอลเกซอนกองหน้าบราซิลโอนสัญชาติ และนิโคลัสเยนาริตนักเตะอังกฤษเชื้อสายจีนที่เคยเล่นให้กับอาร์เซนอล และติดเยาวชนทีมชาติอังกฤษติดทีมมาด้วย สำหรับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย จีนอยู่ร่วมสายกับไทย เกาหลีใต้ และผู้ชนะระหว่างสิงคโปร์และกวม ทั้งนี้โปรแกรมการแข่งขันเกมแรก จีนจะออกมาเยือนไทยในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้